ลิปในวันนี้ผมได้ทำการจัดคลาสใหม่นะครับซึ่งคลาสนั้นคือคลาสแวมไพร์นั่นเองซึ่งคลาสนี้เนี่ยอยู่ที่หกร้อยเพชรกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ว่าการที่ผมจัดในครั้งนี้เนี่ยผมก็เข้าไปเล่นพร้อมกับอัปเดตใหม่ที่มาอัปเดตมาก็คือเขาวงกตนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าผมได้เคียวด้วยนะครับและใครอยากจะดูนะครับว่าเคียวเนี่ยมันโหดแค่ไหนนะครับหรือว่าวิธีการไปเอาเนี่ยมาทำยังไงก็ไปดูกันในคลิปนี้กันเลยนะครับและก่อนไปดูเนี่ยผมก็อยากฝากร้าน CEO Kaitun ไว้ก็แล้วกันนะครับผมซึ่งจะมีคลาสใหม่ด้วยนะบอกเลยไปจัดกันได้แล้วลิงก์ใต้ล่างคลิปนะจ๊ะอู้คลาสใหม่ครับจัดคลาสใหม่เลยนี่ครับเรามีชุดโค้ดอุ้ยแล้วมีไงอันนี้คืออะไรหลอดปะทุกคนลองลองตีตีตีกระต่ายอ๋อตีกระต่ายแล้วมันเพิ่มทุกคนเออตามก่อนครับไม่มีอะไรมากอันตรงนี้คือถ้าสะสมเต็มแล้วน่าจะดูดเลือดได้นะคิดว่าไม่มีใครตัดไม้เลยเหรอผมผมตัดเองก็ได้มาเรียบร้อยล้มปั๊บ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 โอเคเรียบร้อยครับอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหนี่ไงที่อัปเดตใหม่มาเล่นไงอ่ะขอลองลองเลยได้ปะ ไม่เห็นเปิดเลย เนี่ยผมผมต้องเล่นยังไงมาใช้ปืนนี้ยิงได้ไหมเฮ้ยเอายิงได้เฉยไอ้เหี้ยกระสุนไม่จำกัดด้วยเอาเอาเพื่อนเพื่อนตายนะแต่มันช้าป่ะเฮ้ยหกเม็ดครับ มันยังไม่เปิดหรือเปล่าเออกลัวไฟดับแน่เลยทุกคนมันไม่มีใครตัดไม้เลยอะทีมไม่ไม่เป็นงานเลยว่ะ ขอหน่อยเท้าก็ตาย เท้าก็ตายไม่มีเลยเราไปหาเปิดกล่องกันดีกว่าไหมแต่ถ้าเราตีหมาป่านี้น่าจะได้เยอะผมคิดว่า เออเจ็บหนักเจ็บหนักเดี๋ยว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 โอเค ในนี้มีอีกไหม ไม่มีนี่ไงกล่องแรกครับมาดูกันว่าจะได้ของดีหรือเปล่าอ่าจะเต็มแล้วทุกคนเราเยอะเฉยๆมันก็เต็มนะอ่ะพอเต็มแล้วยังไงต่อ ได้ขวานดีครับอ๋อเต็มแล้วเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างนี้เหรอ ตอนกลางคืนเลือดเราจะเร็วขึ้นครับรีเร็วมากเลยตอนนี้เราลองเราลองฆ่าหมาป่าดิ มันยังไงว่าความสามารถผมก็ยังงงอยู่นะแต่ตอนกลางคืนเลือดเราจะรีเร็วขึ้นหรือเปล่า คือถ้าหลอดนี้เต็มเนี่ยเลือดเราจะรีนั่นเองนะตอนนี้อยากได้กระต่ายมากเลยหากระต่ายกันเสียเครื่องเสียเครื่องโอเค โหเลือดเราเต็มแล้วโคตรเร็วเช้าแล้วครับ วันนี้เนี่ยจะมีไฟฉายใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดหอคอยเนี่ยใช่จริงด้วยเยอะเลยกะจะไปให้ตีซะหน่อยแต่ไม่เอาละขี้เกียจโอ้แล้วกระต่ายทำไมไปอยู่กับหมาป่าวะน่ะเอาตัวนี้ก็ได้ drop เธอลูกพ่อ drop โอ้ไม่ drop ว่ะมีตัวไหนอีกไหมเนี่ย ตรงนู้นเยอะสองตัว drop ยังโอ้โห drop เออ drop แล้วครับทุกคนมาเราจะไปแลกกันดีกว่าเนี่ยครับเออเป็นถุงดีแล้วถ้าจะได้ถุงแบบโหดๆแล้วนะตอนนี้ เอาเลยดิ กูแซก ได้กูแซกแล้ว ทิ้งไป อืมเอาระยะใกล้เลยอันนี้คืออะไรครับหนังหมาฟ้าเราก็ไม่น่ามีครับไปทุกคนผมอยากลองไปเล่นว่ะว่ามันจะเล่นยังไงวะต้องรอเปิดเหรออะไรของมันวะคือมันเล่นยังไงวะทุกคนเกมเปิด day one เราไม่เห็นเกมเปิดเลยอะเอาเป็นว่าเราไปเปิดของดีกว่าอุ้ยด้านบนนี้เริ่มไม่นี่กันแล้วครับของเราจะไปด้านบนกันนะอุ้ยได้พริกครับทุกคน เข้าไปในป่าตรงนี้มีกล่องอีกอันนึงนะลองไปล่ากันดูเอามันไปก็ไม่มันก็ไปไม่ได้นี่หว่าเฮ้ย มีทางเข้าไหมมีอยู่มีอยู่อ่านึกว่ามันเข้าไปไม่ได้ซะแล้วกลางคืนกำลังจะมาครับ คืนสองมันน่าจะฆ่าเราได้แต่เฮ้ยผมลืมหยิบไฟสายมาว่ะทุกคนเชื่อละไปตกปลามันทำไมเนี่ยต้องรีบกลับก่อนนะครับนี่ลัทธิอยู่นี่ครับเราเรายังไม่มีปืนนะหยิบหายแล้วโอเคโอเค ถึงก่อนอยู่ครับถึงก่อนอยู่ไฟฉายอยู่เต็นท์อ่ะผมจำได้นะไปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เฮ้ยอะไรอะทำไมหัวใจขึ้น อ๋อหิวเลือดครับหิวเลือดโอเคนี่ได้ไฟฉายละไม่กลัวใครละอ้าโอเคมาเปิดครับ ผมมีกล่องทองข้างล่างด้วยเอาเลยชึบตรงนี้ทีก็ทีครับเปิดกล่องใครสร้างเลยน่าจะเป็นเดทครับยังมีกล่องตรงนี้ด้วยครับอ๋อกล่องเราดีกว่าครับอ๋อกล่องเราดีกว่าครับอืมเลยเลยไม่สามารถใส่ได้นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ ถังน้ำวันนี้ที่ฟาร์มครับตรงนี้ก็น่าจะมีหนึ่งกล่องนะถ้าผมจำไม่ผิด อ่านี่ไง ไว้เอาอีกแล้วได้ seed box อีกแล้วครับลองเรามีแต่ seed box กันเลยทีเดียวเชียวอยากได้ปืนนะโอ้ย กูเจอแล้วว่ะทุกคน ไอ้เหี้ยใครวะ กูเจอแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเหล็ก เหล็กกูหามาตั้งนานใครวะแม่ง <laughs> โดนเล่นอะไรทุกคนไอ้เหี้ยมันมันกันไม่ได้น้อง นี่แสดงเหตุผลนะโอ้ยนี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้วทุกคนเราไปเล่นกันดีกว่าจ้ะ โยนห่วงเหรอ ทำไมผมโยนไม่ค่อยตึงเลยวะ เออได้อยู่ ต้องต้องใช้นี่โยนเอา โอเคอันนี้แรงไปถอยมาอีกนิดนึงโอเคได้ละโอเคเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเรียบร้อยครับ candy หาง่ายเมื่อ ผมอยากเข้าไปเอาเคียวทุกคน อันนี้ทำไงต้องเอามาใส่ตรงนี้ปะ ขี้เกียจ ฮัลโหลกูทำไงน่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอามาชุดบาร์ครับ อ่ะ โอ้สามโอเค เฮ้ยทำไม candy ผมได้เยอะจังวะ หรือมัน bug ป่ะทุกคนผมไม่สนละผีพงผีผีอ่ะกูจะเล่นอ่ะทำไมอ่ะห้าตัวครับเฮ้ยกูไม่ยิงไม่โดนเลยเนี่ย ปืนใหม่ได้ไหมเฮ้ยเหี้ยตกใจไอ้เขียวเอ้ยไอ้เขียวแย่งกูทำไมวะสองสามสี่สวย สามสามแล้วครับ ทำไงต่อ อ๋อคือมันเปิดเลยโอเค อุ้ยเข้าไปแล้วครับทุกคน เจ้ากลัวป่ะ อ่ะแล้วครับนี่มันก็ฮิวเราเรื่อยๆนะคลาสนี้เชี่ยเอาแล้วอ๋อกูจะออกทำไม เว้ยกวาง <laughs> หมาป่าไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไม่มีกวางวิ่งผ่านหน้าผมด้วยอย่างงี้มีกวางด้วยเมื่อกี้ ไปทางนี้ครับ ไปทางนี้ เฮ้ยเหี้ยตกใจ ไปทางนี้ครับหมาไผ่ครับเป็นไรให้สองเป็นไรเป็นไรไม่ต้องสนครับเพราะว่าเรามีที่หิวเลือดนี่ไงมันหิวให้เราแล้วไปกัน เฮ้ยมันมันสร้างอีกแล้วไอ้ไอ้นี่ครับโอ้โหกูเจอตัวแล้วไหนวะใครวะ ไอ้เขียวปะโอ้ไม่ใช่นี่วะเอ้ากูเดินหลงป่าเลยทีนี้ มีหมีด้วยเหรอ โอ้วันที่สี่ครับ มาทางนี้ เฮ้ยทุกคนมันเดินยังไงวะเขาวงกตอะ เอออย่างน้อยๆก็มีอาหารไหม ต้องไปทางไหนเนี่ยอ๋อป้ายมันชี้มานี่ เราก็ป้ายชี้มานี่อุ้ยมึงอะไรเนี่ยป้ายชี้มานี่เราก็มาทางนี้เฮ้ย เอาว่ะทุกคนอุ้ยอู้อู้อู้หมาไอ้ฟ้าแบบทุยหมาฟ้า อู้จะตายจะตายโอ้โหได้หนังหมาฟ้าด้วย อุ้ยเราเปิดเลยเราจะได้เคียวไหมไม่เอาไม่เอาชุดก่อนนะกูมีแล้วฮัลโหลขอเคียวปุ๊บสวยทุกคนได้เคียว เก็ตแค่ได้เคียวครับแล้วตรงนี้ทางออกโอ้ว้าวได้เคียวได้เคียวทำอะไรได้หิวเลือดป่ะผมจำไม่ผิดโอ้ดูแอนิเมชันการตีครับ อัดมากี่นาทีอะสิบหกนาที โอ้ยแล้ว เดี๋ยวนะตี ก็ไม่เห็นเลือดเพิ่มลองลองไฟกับหมาดิ กูเกือบตายเฮ้ยแต่มันฟันแรงเอาเรื่องนะขอขอสักตัว โอ้โหโอ้โหกูบอกขอสักตัวมาสองเอามาดิ โอ้ยโอ้ย ฟันโคตรแรง ผมใส่เดียวเลย โอ้ยโอ้ยสองทีแตกสองทีแตก โอ้แล้วดูดเลือดโคตรแรงดูดเลือดโคตรแรงโอ้โห โซโล่ได้เลยอะตอนเนี้ย ช่วยเด็กครับ เอาไอ้หนูรอก่อนนะพี่ขอเปิดกล่องก่อนนะไอ้หนู ปุ๊บไปเน็ตสวยสวยสวย ไปกลับบ้านเราลูก มาอยู่อะไรตรงนี้ มันไปปล่อยกองไฟกันนะครับมันจะได้ข้ามไวๆฮะ มันจะได้ข้ามมันไวๆเออ ไอ้เหี้ย เว้ย นางหมาฟ้ามันมีตัวให้แลกปะมาช่วยเด็กได้ละ อันนี้มาใส่เข้าไปในนี้โอเค ทีนี้ต้องไปไหนวะผมอยากลองใช้แบบว่าเคียวเนื้อขอจัดของแบบเคียวมาเลยตอนแรกดิ อ่าจากจะมีคนมาบุกเออนี่แหละนี่แหละกูได้โชว์แน่บอกเลยว่าคลาสนี้จะโหดแค่ไหนครับมาดูกันกูได้โชว์แน่กูได้โชว์แน่ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือเพื่อนกูไม่อยู่สักบ้านสักคนดูดิอันนี้อยู่นี่อันนี้อยู่นี่อันนี้อยู่นี่ มาครับกูเองกูเอง เดี๋ยวผมจะโชว์โซโล่นะแต่ตอนนี้อาหารจะหมดว่ะทุกคนเอาเอามาเผาก่อนแป๊บนึงมาคือว่ะไม่เคยกลัวไหนอยู่ไหนมันหิวแล้วครับมาครับกวงมานี่ครับมาดูมาดูเฉาะหนึ่งเฉาะสองดอกแตกโอ้โห เฉาะหนึ่งเฉาะสองตาย เชี่ยมีแค่สองตัวเหรอ อ๋อนี่นี่เต็มเต็มเต็มปึ๊บปึ๊บโอ้โหปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหแล้วเลือดเด้งปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้โห เกมหมดภายในไม่กี่นาทีโกงอยู่นะหมายถึงเคียวค่ะแต่ชุดก่อนนี้ก็โอเคอยู่เนี่ยคอยดูเดี๋ยวมันก็จะฮิวเลือดให้เรานะใครไปตายตรงนู้นวะนะผมไปช่วยเองผมคนดีอะไรมึงตายเพราะอะไรเนี่ยโอ้ มึงตายได้ไงอ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวกูชุบอยู่กูชุบอยู่ ปึ๊บ เรียบร้อยชุบแล้วนี่ได้อ่ะเขาเรียกอะไรอะ achievement อ๋อมันตีกูได้ไงอ่ะ เอาสิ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 เออมันจะฆ่ากูน้องสามสองหนึ่งแคปปุ๊บอือแม่งไอ้ตีกูอย่างแรงถ่านไฟฉายจะหมดแล้วทุกคนเอามันจะไปไหมทุกคน เอามาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครสร้างเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคยังดีอยู่ครับที่มันเป็นกำแพงไม่งั้นนี่แย่เลยเราลองไปเราลองไปล่าดันไหมทุกคนเออเราลองไปล่าดันเดี๋ยวผมอยากเปลี่ยน ต้องเตรียมอาหารไปก่อนอันนี้มีคนมาแลกด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแลกของกันก่อนนะครับโอเค หนังหมาอัลฟามาแล้วโอ้โหใจแอนเลยครับรออะไรอ่ะไปทุกคน ผมจะพาทุกคนไปเอากล่องตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะไปล่าตรงนี้ต่อเลยครับเพื่อปกติอ่ะเขาต้องใช้แบบว่าพวกปืนใช่ไหมอืมแต่ผมอินดี้ไงเราจะใช้เคียวครับเปิดเลย ตอนนี้อัดมาก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะทุกคนปุ๊บ อะไรนะบังเกอร์เหรออ๋อรถไฟฟ้าไปครับไปครับเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ หวดหมาหวดหมาโอ้โหโคตรแรง แล้วผมชอบดาบนี้ โอ้ my god เราไม่เกี่ยวกันนะมาผมใส่แล้วกันผมไม่เคยสนไม่เคยกลัว เปิดไหมดิโอ้โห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  แล้วคนเดียวโซโล่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวครับกลับก่อนกลับก่อนไม่ไหวไม่ไหวแล้วเราสามารถตีทะลุได้ไหม ไม่ได้ทุกคนถ้าได้มันก็จะโกงไปแล้ว แล้วตรงนี้มีมีแค่นี้อ่ะอ้าวแล้วเราฮิวคืนไงแล้วแล้วกูฮิวไงแล้วกูฮิวไงโอ้โห อุ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว ออกมาซีมึงออกมาซี ออกมาซีออกมาซีโอ้โหฮิวด้วยทุกคน เดี๋ยวผมหากัน เนี่ยวะ หลบนี่ไงฮิวไงกูฮิวไง มีอีกเหรอ กูฮิวไงกูฮิวไงกูฮิวไงโอ้โหหลบก่อนหลบก่อน เอาเก็บฮาโลวีนไงครับ เชื่อเรา กูจุ๊ไงกูจุ๊ไงกูจุ๊กูสับกูสับโอ้โหหัวแตกหัวแตกมีอีกไหมเนี่ย ไม่มีนะ ชุบ กลางคืนกำลังจะมาถามว่าผมกลัวไหม กลัวครับกูกลับก่อนแต่กลางคืนเนี่ยเรายิ่งจะเก่งนะครับถ้าเรายิ่งเป็นกลางคืนนะเออถ้าเรายิ่งอยู่กลางคืนเรายิ่งจะเก่ง กูกลับทางนี้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมจะลองไปทีกเอาทีแล้วกันนะครับอืมบ้านทีกเอาทีอยู่ไหนวะ อยู่นู่นครับไกลมากไกลแค่ไหนก็ต้องใกล้นะครับเพราะเรามีพริกเยียบรอตอนนี้เราเหลือสามคนแล้วนะน่าจะออกเกมแล้วคนหนึ่งดีมาก อ่ากลางคืนแล้วครับถามว่ากูกลัวไหม ไม่ครับกูไม่กลัวเพราะเรามีเคียวครับกับคาร์นี้บอกเลยโอ้โหตอนกลางคืนชิวจ้าอ่ะสองหลังครับ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรน่ะ เพื่อนกูโดนละ กูเข้ากูเข้า cutscene แล้วไปบ้านหลังถัดไปต่อแล้ว ขอทีเอาทีได้ไหม เฮ้ย เอาว่ะเขาให้อะไรเรา ไม่หิวครับ โอ้โห ดีมากดีมาก โอ้ candy ผมเยอะจังวะ มัน bug ปะเนี่ยทุกคนอ่ะขอบ้านหลังนี้บ้างแต่พอมันเป็นคลาสแวมไพร์นี่ทำอ๋อทำให้เราแลกได้ง่ายมากขึ้นเลย ผมลืมไป อันนี้เป็นรหัสจากร้าน CEO Kaitun นะอ่ะได้อะไรเนี่ย มันให้อะไรมา เออดีเหมือนกันเราเก็บ candy กันนะ ไปไหนได้อีกโอ้นู่นครับ ไกลมากเดี๋ยวเรากลับก่อนก็ได้ครับ ไม่ค่อยมีอะไรทำจริงๆคลาสเรามันต้องเล่นกลางคืนนะทุกคน เนี่ยแบบเจอหมาตอนกลางคืนเนี่ย ฟันฟันปุ๊บ มาก็เลือดเด้งนะครับเดี๋ยวมันเด้งไวมากครับตอนกลางคืน เฮ้ยอ่ะ ขอยืมปืนจากงานวัดหน่อย ขอยืมปืนจากงานวัดหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหสามดอกครับ ปืนงานวัดไม่ค่อยมีประโยชน์เลยทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาดิกูหิวแล้วเอาดิสุดท้ายครับ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บโอ้ฉีดโคตรเจ็บเลยครับ อ่ะเราไปช่วยเด็กกันเข้ามาสีหนู ปุ๊บโอเค แล้วก็เปิดครับอีกสามวิครับกลางคืนเราเล่นได้ครับอย่างที่บอกโอ้โหได้ถุงดี แต่อาหารจะหมดหรอทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้นานไหมนะต้องต้องยอมกินเนื้อครับ เพราะว่าผมเป็นแดกจูราไปกลับเต็นท์กันดีกว่า bandage กูขอเลยละเพื่อนมีอาหารไหมโอ้โหสวยจัดเพื่อน thank you หลายๆแต่ผมก็ไม่ได้เอาเนื้อมานะเมื่อกี้เออกูโดนเขากูโดนคนดูคอมเมนต์ด่ากูแล้วเมื่อกี้ข้างล่างมีก็ ทีก็ทีได้ครับเฮ้ยไปตรงนี้ดีกว่าทีก็ทีดีกว่าอืมทีก็ทีกันเนี่ยปะเนี่ยสองหลังเลยเว้ยเฮียไม่ได้ว่ะต้องรอว่ะชิบหายละเดี๋ยวเราเอ้าแล้วผีเป็นเป็นอะไรติดบั๊กอะควายจริงๆกวางเนี่ย โอ้ยเอา เอา เอา ไอ้เหี้ยผีติดบั๊กก็มีอ่านะครับตอนนี้อัดมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะไม่รู้จะตัดเหลือเท่าไหร่นะทุกคนผมขี้เกียจแบบตัดนานนะอืมอยู่นานมันก็ต้องตัดนานนะทุกคนถ้าใครอยากดูนานๆก็ขอคลิปนี้สัก สิบไลค์ขึ้นไปอะช่วงหลังๆมานี่ไลค์น้อยมากเลยแบบคลิปแล้วแบบสามไลค์สี่ไลค์ เสียใจแต่ฟันกระต่ายทีเดียวตายเลยนะเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆละขอถ่ายแบบเอาไปทำเออเขาเรียกว่าอะไรปกคลิปก่อนนะครับชืบโอเคโหโคตรเท่โคตรจ้าบ เออช่างมันแล้วกันค่อยว่ากันนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะ drop ของให้เพื่อนนะ <coughs> เพื่อนเพื่อนเฮ้ย <coughs> for you เอาไอสัตว์มึงจะไปไหนเนี่ยมึงเอาไหมเนาะน้องอ่ะ for you ผมให้เขาเลยนะ เฮ้ยมึงไม่เอาเหรอ เกี่ยวเลยนะเว้ยเอา เอา for you เออไม่สนละกูจะออกเกมละไอ้เหี้ยเอาอะไรก็เอาไปเถอะนะ ถอดชุดก่อนถ้าถอดไปนานละอะทุกคนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะผมก็แบบคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะใครอยากดูเก้าสิบเก้าคืนอีกก็คอมเมนต์มาขอไลค์สักสิบไลค์ขึ้นนะเออเดี๋ยวผมไปอัดต่อแล้วไปแล้ว ชิว แอร์